สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องแนวทางการปฏิบัติตนของครูในบริบทโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ โรงเรียนขนาดใหญ่เป็นโรงเรียนที่มีการดูแลความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเป็นระเบียบ เอื้อเฟื้อต่อการจัดกิจกรรมต่อการเรียนการสอนต่างๆ เพื่อพัฒนาหลักสูตรเทียบเคียงกับหลักสูตรมาตรฐานสากล ส่งเสริมและสนับสนุนให้การจัดการเรียนการสอนมีอุปกรณ์การเรียนที่ครบถ้วน ทันสมัย มีสิ่งอำนวยความสะดวก สร้างเครือสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาและแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ครับ แล้ววันนี้พวกเราจะมาวิเคราะห์บริบทของโรงเรียนที่เราได้รับมอบหมายในประเด็นต่อไปนี้นะครับ ครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ การวางตัวต่อนักเรียนและเพื่อนครูครับ มีใครอยากจะนำเสนอไหมครับ
ผมครับ การวางตัวต่อนักเรียนนะครับ หนึ่ง ครูศรัทธาในความสามารถของพวกเขา หัวใจของ Growth Mindset คือครูจำเป็นต้องแสดงออกว่าเชื่อมั่นจากใจจริงและพร้อมสนับสนุนเคียงข้างเขา เช่น เอ่ยชมเมื่อเห็นเขาพยายาม และไม่ปล่อยผ่านข้อผิดพลาดหรือซ้ำเติม แต่ให้คำแนะนำไปปรับปรุงแก้ไข สอง ครูมีอัธยาศัยดีและเป็นกันเองมากพอที่เด็กเข้าถึงได้ ครูที่วางตัวห่างเหินเข้าถึงยาก นักเรียนจะไม่กล้าเข้าหา ถ้าทำได้ครูลองเข้าหานักเรียน ถามไถ่เรื่องที่พวกเขากำลังสนใจหรือข้อมูลเป็นอยู่ทั่วไป การถามสารทุกข์สุขดิบ หรือแม้แต่แบ่งปันข้อมูลของตัวเองที่เป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆ สาม ครูให้เสียงสะท้อนที่สร้างพลัง ความสัมพันธ์มีบทบาทสำคัญในการให้คำแนะนำหรือชี้ข้อปรับปรุงให้เด็กๆรู้ เพราะ feedback ที่ครูหวังดีอาจไปกระตุ้นให้เด็กๆต่อต้านได้ถ้ายังไม่สนิทกันมากพอ ถ้าครูกับศิษย์ไว้วางใจกันในระดับหนึ่ง และเขารู้ว่าครูให้คำแนะนำด้วยความเชื่อมั่นในพลังความสามารถของพวกเขา ไม่ได้ตัดสินว่าเขาอ่อนด้อยหรือโง่กว่าคนอื่น เมื่อเสียงนั้น เมื่อเสียงนั้นสะท้อนจากครูจึงมีพลังในการเปลี่ยนแปลง สี่ ครูสนใจความพยายามมากกว่าผลคะแนน เปลี่ยนจากสอบเพื่อวัดเกรดมาสร้างตัวชี้วัดความพยายามแทน ตัวชี้วัดระดับความสามารถ การจัดการการจัดการเรียนการสอนที่โฟกัสการเรียนรู้ โดยให้เด็กๆมีประสบการณ์ผ่านงานยากๆ ให้ผิดพลาดเพื่อแก้ไขเรียนรู้ ครูช่วยตั้งเป้าหมายและกระตุ้นความเชื่อมั่น พยายามเพื่อให้พัฒนาจากเกรดที่แล้วมา ครับผม
มีใครอยากจะนำเสนอในหัวข้อนี้เพิ่มไหมครับ
ครับการวางตัวกับเพื่อนครูนะครับ การสนทนากับเพื่อนครูฉันมิตร เป็นรากฐานของความสัมพันธ์อันมีค่า ในสถาบันองค์กรการศึกษานะครับ การสร้าง Growth Mindset หมายถึงบุคลากรในโรงเรียน ต้องเปิดกว้างและพร้อมที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันกับเด็กๆด้วยนะครับ จะไม่มีทางขยับความคิด ให้เติบโตได้ด้วยแนวทางการเรียนรู้ซ้ำเก่าไม่เปลี่ยนแปลง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ต่างฝ่ายต่างนำมาใช้ในการเข้าถึงลูกศิษย์หรือวิธีการสอนเนื้อหาวิชายากๆให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับเด็กนะครับ จะช่วยยกวัฒนธรรมองค์กรให้เอื้อกับการหล่อหลอมการเรียนรู้ทั้งครูและนักเรียนให้เป็นหนึ่งเดียวครับ
ขอบคุณครับและในประเด็นที่สองนะครับ การปฏิบัติงานทางด้านการสอนและงานอื่นๆครับ มีใครนำเสนอหัวข้อนี้ไหมครับ
ค่ะ การปฏิบัติการสอนและงานอื่นๆนะคะ ในโรงเรียนขนาดใหญ่นักเรียนมีความสามารถสูงค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้ปกครองจึงคาดหวังกับครูผู้ที่จะมาสอนให้ลูกของเขามีประสิทธิภาพค่ะ ดังนั้นนะคะ เราควรตรวจสอบคุณภาพของตัวเราเองอยู่เสมอค่ะ การสอนนะคะก็จะแบ่งครูแต่ละสาขาวิชานะคะ ก็ว่าครูคนนี้นะคะสอนในสาขาไหนค่ะ การสอนนะคะก็จะเป็นการสอนที่มีคุณภาพค่ะ ได้รับความรู้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ในประเด็นที่สองมีใครอยากนำเสนอเพิ่มไหมครับ
อ่าผมครับ เราควรสอนให้นักเรียนมีความสุขเพลิดเพลินกับการเรียนไม่เบื่อหน่าย พร้อมกับอบรมดูแลความประพฤติของนักเรียนให้อยู่ในระเบียบวินัยหรือกรอบของคุณธรรม และควรมีทักษะการใช้สื่อในการสอนเป็นอย่างดี เพราะในโรงเรียนขนาดใหญ่ส่วนใหญ่จะมีอุปกรณ์ในการสอนอย่างเพียบพร้อม อีกทั้งเราควรที่จะวางแผนเตรียมตัวในการสอนอย่างผู้มีความรู้ เมื่อเกิดเหตุขัดข้องเช่น อาจารย์ท่านอื่นติดธุระหรือติดประชุม เราควรที่จะเตรียมเข้าไปช่วยเหลือ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ในประเด็นที่สามนะครับ การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองและชุมชนครับ มีใครนำเสนอหัวข้อนี้ไหมครับ
ผมครับ
ครับ
คือการจัดกิจกรรมพัฒนาชุมชน และให้เด็กนักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมครับ เช่น การสร้างการจัดทัศนศึกษาภายในชุมชนครับ เพื่อให้นักเรียนได้หาข้อดีข้อเสียของชุมชนและช่วยกันพัฒนาครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือ พาเด็กนักเรียนไปทำความรู้จักกับคนท้องถิ่นครับ ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ เพื่อนำมาปรับใช้และพัฒนาความรู้ให้ดีขึ้นครับ
ครับ ในประเด็นที่สามมีใครนำเสนอเพิ่มไหมครับ
ครับ ก็นะครับจะมีโครงการนะครับ เยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ เพื่อดูความเป็นอยู่แล้วก็สภาพแวดล้อมในละแวกบ้านนักเรียนนะครับ ก็ถามการไปกลับนะครับ ระหว่างโรงเรียนแล้วก็บ้านนะครับ การเดินทางนั่นเอง แล้วก็การจัดการประชุมผู้ปกครองในโรงเรียนนะครับ ให้ได้มีการพูดคุยกับครูประจำชั้นนะครับ เพื่อที่จะถามไถ่งานหรือพฤติกรรมในโรงเรียนนะครับ แล้วก็สอบถามข้อสงสัยต่างๆได้ครับผม หรือเรื่องต่างๆได้ครับ
ครับขอบคุณครับในประเด็นสุดท้ายนะครับ แผนการพัฒนาตนเองครับมีใครนำเสนอไหมครับ
ผมครับ
ครับ
แผนการพัฒนาตนเองนะครับ ครูทุกคนต้องพัฒนาการเรียนการสอนให้ทันตามยุคตามสมัยใหม่ให้ทันนะครับ ในการเรียนการสอนก่อนที่เราจะสอนในแต่ละภาคเทอมนะครับ เราต้องวางแผนการสอนมาเป็นอย่างดี เราต้องวางแผนว่าสอนเด็กยังไงให้มีสมาธิอยู่กับเรา สอนยังไงให้เขาไม่เบื่อ สอนยังไงให้เขาเข้าใจ แล้วเราก็ต้องมีกิจกรรมระหว่างการเรียนเพื่อกระตุ้นนักเรียนให้ตื่นตัว หลังจากการเรียนการสอนเด็ก เราจะถามทุกครั้งในตรงที่เด็กไม่เข้าใจ หลังคาบเรียนการสอน เราจะให้นักเรียนทำแบบประเมินพัฒนาการเรียนการสอนเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาต่อไปครับ
ครับผมครับในประเด็นที่สี่มีใครนำเสนอเพิ่มไหมครับ ครับถ้าไม่มีแล้วนะครับ ครับ เราถ้าไม่มีแล้วเราขอจบการประชุมประเด็นเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ